ต่างคนต่างช่ำชองต่างคนต่างชำนิชำนาญต่างเกิดต่างตายต่างคนต่างแบกหามกองทุกข์มาด้วยกันกี่ภพกี่ชาติแล้ว มีเต็มไปหมดนี่คือใจไม่ตายนั่นเอง ใจนี้ บรรจุ วิบากกรรมเอาไว้ วิบากกรรมมีสองอย่าง คือวิบากกรรมดีวิบากกรรมชั่วถ้าเป็นวิบากกรรมชั่วก็เป็นข้าศึกศัตรูต่อใจของเรา ผลักไสใจของเราให้ไปเกิดในภพในชาติที่ต่ำทรามและได้รับความทุกข์ทรมานมากเป็นลำดับตามอำนาจแห่งกรรมที่ชั่วที่ทำหนักเบามากน้อยนั้น ถ้าเราทำกรรมดีก็เป็นวิบากแห่งความดี พาเราไปเสวยความสุขความเจริญในภพชาตินั้นๆไปตลอดเวลาอย่างนี้ไม่มีคำว่าตายแล้วสูญ คำว่าตายแล้วสูญนั้นเป็นเรื่องของกิเลสตัวมืดบอดมันปิดบังหัวใจของสัตว์โลกผู้เป็นนักเกิดแก่เจ็บตายมากี่ภพกี่ชาติแล้วให้ปฏิเสธในความจริงที่ตนเป็นเคยเป็นมานั้นเสียว่าตายแล้วสูญนี่ กิเลสตัวนี้หนักมากนะ ถ้าลงกิเลสความสำคัญว่าตายแล้วสูญได้เป็นเนื้อเป็นหนังในจิตใจของผู้ใดแล้วผู้นั้นที่จะสร้างความดีไม่มีทาง สร้างตั้งแต่ฟืนแต่ไฟเผาไหม้ตนเองเพราะมันปิดตันไว้หมด ในการที่จะสร้างความดีเพื่อไปสู่สถานที่มีความสุขความเจริญเช่นว่าบาปไม่มี เมื่อใจมันเชื่อว่าบาปไม่มีแล้วย่อมไม่กลัวบาปแล้วก็สนุกทำบาปอย่างเต็มใจเต็มใจ บุญไม่มียิ่งแล้ว เพราะปกติก็ไม่อยากทำบุญอยู่แล้วใจของคนหนาไปด้วยกิเลส ยิ่ง กิเลสมันมาหลอกว่าบุญไม่มีอยู่แล้วทำไปอะไรเพราะบุญไม่มีทำหาประโยชน์อะไร นี่เป็นลำดับสอง อันดับที่สามว่าตายแล้วสูญนั่นยิ่งแล้ว ทำดีก็ตามทำชั่วก็ตามไม่มีอะไรมีความหมายที่จะสนองผลขึ้นมาเพราะใจไม่ตายแล้วสูญไม่มีใครจะรอรับผลแห่งการทำดีทำชั่วประเภทต่างๆเมื่อเป็นเช่นนั้นต้องการทำอะไรก็ทำตามความต้องการตามความอยากของตนเองความอยาก นั่นคือทางเดินอันโล่งของกิเลสที่จะฉุดลากสัตว์ทั้งหลายที่หลงไปตามมันให้จมลงโดยถ่ายเดียวเท่านั้นจนกระทั่งถึงจมในโลก หลุมที่เป็นมหันตทุกข์สุดยอดแห่งทุกข์ได้โดยไม่ต้องสงสัยเพราะปฏิเสธ โดยสิ้นเชิงแล้วว่าตายแล้วสูญ